ท่านผู้ชมฮะก็ ผู้สื่อข่าวรายงานความคืบหน้าข่าวของหญิงที่ขับรถ บี เอ็ม ความเร็ว สองร้อยเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมงคือเมาส์ฮะแล้วก็ไปชนรถจักรยานยนต์สามแม่ลูกเสียชีวิตนะครับแล้วก็ผู้หญิงคนนี้ก็หลบไปตามหาแมวนะครับแล้วค่อยมาย้อนกลับมามอบตัวในอีกเจ็ดชั่วโมงต่อมานะครับจนเกิดเป็นประเด็นร้อนแรงในสังคม ข่าวนี้เราต้องตามกันเรื่อยๆท่านผู้ชมฮะเราต้องตามกันเรื่อยๆเพราะว่าคนก่อเหตุนั้นเป็นคนที่มีปัญหาให้วิพากษ์วิจารณ์กันอยู่ตลอดเวลานะครับล่าสุดนะฮะ สามีและพ่อของลูกสองคนที่เสียชีวิตเดินทางไปที่อัยการจังหวัดชุมพรพร้อมกับทีมงานทนายนะฮะ เมื่อเพื่อเข้าพบกับอัยการแล้วก็เดินทางไปที่ศาลจังหวัดชุมพรยื่นฟ้องคดีอาญาสาวคนขับ บี เอ็ม มีหนังสือแต่งตั้งทนายนะฮะเรียบร้อย ทนายแจ้งข่าวความคืบหน้าของคดีนี้ว่า นะฮะก็เข้าเป็นโจทก์ร่วมกับพนักงานอัยการชุมพรยื่นฟ้องคดีอาญาสาวคนขับ บี เอ็ม พร้อมเรียกค่าเสียหาย ยี่สิบสี่ ล้านนะฮะยี่สิบสี่ ล้าน แล้วก็ไร้วี่แววสาวขับ บี เอ็ม ไกลเกลี่ยชนสามศพนี้นะฮะ คือตั้งแต่ก่อเหตุเนี่ย ไม่เคยมาเจรจาไม่เคยอะไรเลยอ้างอย่างเดียวว่าป่วยป่วยป่วยมาไม่ได้นะครับนี่ฮะ
เออครับ
ก็เลยฟ้องเรียกค่าเสียหายยี่สิบสี่ล้านนะครับ ซึ่งก็ ข้อหาที่โดนนะครับก็ผิดจราจรทางบกนะฮะเมาแล้วขับ ไปชนคนอื่นตายนะครับ แล้วก็ จะหาแนวทางพิจารณาไปคำนวณย้อนกลับไปดูซิว่าเธอคนนี้เนี่ยนะฮะ ระดับแอลกอฮอล์ในเลือดเนี่ย มันเป็นเท่าไหร่ หลังจากที่ปรากฏเป็นข่าวนะตอนหลังๆว่าประมาณสองร้อยเนี่ยนะ ประมาณเท่าไหร่ คือยังไม่ทราบ
แต่เกินแน่
แต่แต่เกินแน่เพราะเธอหายไปหลายชั่วโมงอะ
ใช่
เออแต่ขับรถเร็วเนี่ย สองร้อยเจ็ดกิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่เป่าวัดระดับแอลกอฮอล์เท่าไหร่เนี่ยไม่ทราบเพราะเธอ
อืม
หายไปหลบหายไปอ้างว่าไปหาแมวนะฮะ
ใช่ หายไปเท่าไหร่นะเจ็ดชั่วโมงแล้วมาตรวจแต่ว่าไม่เป็นไรฮะพ่อเคยมีนักวิชาการเขามีสูตรคำนวณนะ
ใช่ เออใช่
สมมติว่าคุณจะหายไปกี่ชั่วโมงก็ตามมาเป่าเหอะพอเป่าเสร็จเขาย้อนหลังกลับไปได้
ใช่
นับชั่วโมงย้อนหลังไปได้
เออ
นี่ ท่านผู้ชมว่าอีกเรื่องหนึ่งที่เห็นในโลกออนไลน์นะครับ เอ่อเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับคุณผู้ชายคนหนึ่งชื่อคุณอรรถพลกันขุนทศ นะฮะก็คือเขาใช้เครื่องซักผ้าแบบถังซักกับถังปั่นแยกกัน แล้วก็ปรากฏว่าปิดสวิตช์เสร็จเปิดฝาถังปั่นแล้วก็จะไปเอาเสื้อผ้าที่ปั่นจนแห้งแล้วขึ้นมา แต่ปรากฏว่าเออมันยังปั่นไม่หยุด
อันนี้ขึ้น
แล้วผ้ามันหมุนดูดมือลงไป
ผ้ามันฟูขึ้นมาแล้วมันตวัดเข้าไป
ปรากฏว่าต้องตัดนิ้วชี้
ไม่ได้เอาไปแย่
นี่นะ นี่ถังปั่นด้านขวาเนี่ย
อืม
เอ่อ พอปิดสวิตช์แล้วเนี่ยทุกทีเปิดฝาเนี่ยแล้ว แล้วถังปั่นมันจะหยุดแต่ของเขาเนี่ย เขาบอกว่าเขาไปทำมาใหม่
ไม่ได้เอามือไปแย่มัน
นะครับ
ผม
ไปทำมาใหม่แล้วก็พอปิดสวิตช์แล้วเนี่ยฝาถังปั่นมันไม่หยุดวันเกิดเหตุเนี่ยพอ
ผ้ามันฟูขึ้น
ใส่ผ้าลงในถังปั่นแห้ง
อืม
แล้วผ้ามันตีกับถังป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 ังก็กลัวลูกจะตื่น
ตอนที่พี่ปั่นปั่นแล้ว
คือผ้าผ้ามันตี
ก็เลยเปิดดูเอ๊ะมันมีอะไร
ผ้ามันมันมันฟูขึ้นมาแล้วมันตี
พอระหว่างที่เปิดฝาถัง
ที่ขอบตัวเนี้ย
ปั่นขึ้นมาเนี่ยนะปั่นแห้งเนี่ย
มันดังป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 ังอย่างเงี้ยแล้ว
ผ้ามันม้วนขึ้นมา
ให้ผม
แล้วก็พันนิ้วเขาลงไป
นอน มันสะดุ้งตื่น
ประมาณห้าวินาที
ผมก็เลยรีบออกมาปุ๊บก็เลย
เสร็จแล้วเขาก็ดึงผ้าขึ้นมา
ปิดสวิตช์
ปรากฏว่า ไอ้ที่มันพันนิ้วเนี่ย
ปุ๊บ
มันเป็น
ก็เปิดฝานี้ขึ้น
มันเป็นเชือก
แต่เผอิญตอนนั้นมือมือผมวางอยู่ใกล้ๆอย่างนี้
เชือกของ ผ้าปูท็อปเปอร์ที่นอนน่ะ
แล้วพอผมเปิดอันนี้ขึ้นอย่างเงี้ย
เอาว่าเป็นเชือกแล้วกันพันนิ้วไป
อืม
ผ้ามันชาย
เออ
ปรากฏว่าเป็นแผลฉีกขาดกระดูกแตก
ผ้ามัน วนมา มันตีเข้า มือมือเข้าไป
เข้ามือ
ไปหาหมอ
ปุ๊บกระชากออก
หมอบอกว่า
แล้ว
เส้นเอ็นขาด
คือเราคือเราเราดึงผ้าออก
นะฮะ
ไม่ได้ดึงผ้าออกครับคือผมผมจะเปิด
ต้องตัดนิ้วชี้ข้อที่หนึ่ง นี่แล้วเคราะห์ซ้ำกรรมซัดท่านผู้ชมฮะ อาชีพเขาคืออะไร นักดนตรีอิสระเล่นแซกโซโฟน
โอ้ต้องใช้นิ้วเลยเออ
ต้องใช้นิ้วโอ้โห
ต้องใช้นิ้วกดเลยสิ
ใช่
โอ้โห
จบเลยเอาฟังเสียงพี่ครับคุณอรรถพลนะครับ
คือผ้าผ้ามันตีผ้ามันมันมันฟูขึ้นมาแล้วมันตีกับที่ขอบตัวเนี้ยมันดังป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 ังอย่างเงี้ยแล้วลูกน้อยผมนอนเรากลัวมันสะดุ้งตื่น
ปั่นแล้ว อืมครับ
ผมก็เลยรีบออกมาปุ๊บก็เลยดึงปิดสวิตช์ปิดสวิตช์ตัวเนี้ย ปิดกลับมาปุ๊บแล้วก็เปิดฝานี้ขึ้นแต่เผอิญตอนนั้นมือมือผมมันวางอยู่ใกล้ๆอย่างเงี้ย
อ๋อครับผม
แล้วพอผมเปิดอันนี้ขึ้นอย่างเงี้ยผ้ามันแบบชายผ้ามันวนมาอย่างเงี้ยมันตีเข้ามือมือเข้าไปปุ๊บผมก็ชากออกแล้วมือ
วน ตีเข้ามือ อ๋อคือเราคือเราคือเราจะดึงผ้าออก
ไม่ได้ดึงผ้าออกครับคือผมผมจะเปิดฝาแล้วก็จะยืนรอให้มันหยุดแล้วค่อย
อ๋อ จะยืนรอครับอ๋อ
ยัดใหม่เข้าไปอย่างเงี้ยครับไม่ให้มันสายอ่ะแล้วแต่แต่พอพอเปิดตัวนี้ขึ้นอย่างเงี้ยผ้าปลายผ้ามันตวัดมา
ครับครับ อ๋อครับ
ดึงมือเข้าไปแล้วพอผมดึงมือออกมันมือเชือกมันมาติดกับตรงนี้พอดี
อ๋อ
ถ้าเอาชัวร์ๆเลยก็คือดึงปลั๊กแล้วก็ปิดสวิตช์แล้วก็รอให้เครื่องมันหยุดทำงานก่อนเลยดีกว่าครับผมอาจจะรีบเพราะว่ากลัวว่ากลัวมันเสียงดังแล้วรบกวนแบบกลัวลูกตื่นด้วยอะไรด้วยเพราะลูกผมครึ่งสองเดือนเอง
อ๋อลูกตื่น โอเค
ยังเล็กอยู่ครับ
ครับผม
ตอนนี้ก็เสียใจแต่ว่าพอเห็นนิ้วตัวเองตอนที่เอาออกจากเครื่องได้แล้วอ่ะผมก็ทำใจไว้ส่วนหนึ่งว่าแบบอาจจะไม่ได้นิ้วคืนแล้วก็มีเสียใจอีกอย่างนึงก็คือผมจะมีเล่นดนตรีอะไรอย่างเงี้ยครับเวลารับงานผมเล่นตำแหน่งแซกโซโฟนแล้วบางทีมันใช้มันจะใช้ไม่ได้เพราะว่ามันก็จะหายสั้นไปกว่าตัวแป้นกดเงี้ยผมอาจต้องฝึกเล่นใหม่อีกยาวก็น่าจะหยุดรับงานได้อีกคือภาพ
อืมครับผม ไม่ได้ ปั่นแล้ว
โอ้ย
ต้องฝึกใหม่เลยอืม
ขนาดเขาไม่ได้เอามือล้วงลงไปในถังเนี่ย
เออ
มือวางอยู่บนขอบแต่ด้วยความที่ผ้ามันม้วนม้วนขึ้นมาตีดึงมือลงไป
อืมอืม
โอ้โห
รุนแรงมากนะแรงดึงนะแรงดึงจากเครื่องนะ
ใช่ โอ้โห ถังปั่นแห้ง นะฮะฉะนั้นใครใช้เครื่องซักผ้าก็ปิดสวิตช์เสร็จรอให้เครื่องมันหยุดดีซะก่อนนิ่งก่อน นิ่งปิดสวิตช์อะไรให้เรียบร้อยแล้วค่อยดึงผ้าออกมา
ท่านผู้ชมฮะเมื่อคืนนี้มีผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษสี่คู่นะฮะก็จ่าฝูงกับรองจ่าฝูงเจอกันนะฮะนี่ครับ ลิเวอร์พูลเสมอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งฮะ
อืม
เสมอกันสามคู่เลย เบรนท์ฟอร์ดก็เสมอกับแมนซิตี้ สองสอง นะฮะ
อืม
แมนซิตี้นำก่อน สองศูนย์ นะท่านผู้ชมฮะโดนตีเสมอท้ายๆ
ใช่
เชลซีก็เสมอเวสต์แฮมชนะฮะ นี่ครับ แล้วก็ ตารางจ่าฝูงตอนนี้ก็ยังเป็นลิเวอร์พูลนะฮะ
ครับ
นำอยู่นะครับมีสี่สิบเจ็ดแต้มนอตติงแฮมฟอเรสต์นะ สี่สิบเอ็ดนะฮะ แล้วก็อาร์เซนอล สี่สิบเชลซีสามสิบเจ็ด อาร์เซนอลจะแข่งคืนนี้ฮะ อาร์เซนอลคืนนี้จะมีอีกสี่คู่อาร์เซนอลจะเปิดบ้านเจอกับสเปอร์ฮะ
โอ้โหมันเลยตอนนี้
โอ้สุดยอดเลยนะฮะ
ใช่
คืนนี้นะฮะ
บ้านอาร์เซนอล
ตีสามเออใช่
เอเวอร์ตันเจอกับแอสตันวิลล่า
นี่ภายใต้ผู้จัดการทีมคนใหม่เดวิดมอยส์
นะฮะ เออมาเลยเดวิดมอย
ไปไหนไม่ได้กลับมา
ใช่
ก็ติดตามกันนะเช้าข่าวเข้มวันนี้ผมคุณธีระและทีมงานลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ